เอาชนะใจตัวเองให้ได้ทุกการต่อสู้ทุกคนพร้อมอยู่เคียงข้าง สู้เอาชนะใจให้ได้ ลดทีละนิดสู้ทีละหน่อย ชนะใจได้ชัวร์ ร่วมกันสร้างความดีตั้งใจรักษาศีล ด้วยการตั้งจิตอธิษฐานงดเหล้าเข้าพรรษา อาตมาภาพพระครูประดิษฐ์ธีรพลเจ้าวัดวัดกุมภประดิษฐ์บ้านหม้อตำบลสันโป่งอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ และสมาชิกชมรมคนหัวใจเพชร ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านก่อนออกจากบ้าน สวมแมสล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างทางสังคมรักษาตัวเองได้ก็เท่ากับรักษาคนอื่นได้รักษาคนอื่นได้ก็เท่ากับรักษาตัวเองได้ เราจะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันขอเจริญพร